ซัมซุงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้คุณลูกค้ามาใช้บริการด้านใดคะ
ว่าจะมาดูโทรศัพท์สักเครื่องหนึ่งอะครับ
ได้เลยค่ะคุณลูกค้าดูรุ่นไหนมาเป็นพิเศษไหมคะ
ยังไม่มีในใจเลยอืม
แล้ว ตอนนี้ปัจจุบันนะคะใช้เป็นรุ่นอะไรคะ
ตอนนี้ใช้ iPhone 7 Plus อยู่มานานละนะ
อ๋อแล้วคุณลูกค้าใช้อะไรฟังก์ชันอะไรเป็นพิเศษไหม
คือ อยากได้กล้องที่มันสวยหน่อยอะเพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน6-7
อ่า
ปีแล้วกล้องตอนเนี้ยสู้ของเพื่อนๆไม่ได้ละ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ถ้าถ่ายวิดีโอสวยๆด้วยก็จะดีแล้วก็อยากได้จอที่มันใหญ่อะเนาะ
ค่ะ
iPhone 7 ตอนนี้ไม่ไหวละจอเล็กเหลือเกินอืม
ค่ะได้เลยค่ะคุณลูกค้างั้นเดี๋ยวติ๊กขออนุญาตแนะนำนะคะเป็นตัวN22 Series ตัวนี้เป็น22 Ultra ค่ะเป็นตัว
อืม อ๋อเนี่ยเหรอครับ
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดของ Samsung เลยนะคะ
อ๋อ
ให้หน้าจอมาใหญ่ถึง 6.8 นิ้วเลยค่ะ
โอ้ใหญ่มากเนาะอืม ดูตัวเครื่องมันบางดีด้วยเนาะ
ใช่แล้วก็ตัวเครื่องมีน้ำหนักเบาด้วยนะคะ
อืม
แล้วปกติคุณลูกค้าใช้แอปอะไรเป็นพิเศษไหม
แอปเหรอครับไม่ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกถ่ายรูปอะครับชอบถ่ายรูปถ่ายอยากถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้มันสวยๆหน่อย
มี ชอบถ่ายรูปอ๋อ ได้เลยค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าตัวเนี้ยตอบโจทย์เลยเพราะว่าเขาให้ความละเอียดกล้องหลักมาถึง108ล้านเลยนะคะ
อืม โอ้โฮให้มาทำไมเยอะขนาดนี้ครับเนี่ย
<laughs> ขออนุญาตสาธิตให้ดูนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ อ๋อ กดถ่ายได้เลย
ใช่ค่ะกดถ่ายได้เลย
อืมๆๆๆ
แล้วก็ตัวเนี้ยยังให้ ซูมมาถึง100เท่าเลย
ซูม100เท่าเหรอครับเอามาซูมอะไรครับเนี่ย
ใช่ ปกติลูกค้าชอบเที่ยวแบบว่าชอบถ่ายอะไรที่เป็นธรรมชาติไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
หรือเป็นวัตถุที่อยู่ในระยะไกลๆอย่างเงี้ยก็ได้นะอาจจะชอบไปเที่ยวไปชมนกอะไรอย่างเงี้ยคุณลูกค้าสามารถกดเข้าไปที่ซูมขออนุญาตนิดนึงนะคะสาธิตอีกรอบหนึ่ง
อืม อ๋อได้ๆๆๆอาได้
ค่ะ คุณลูกค้าสามารถ ก็คือไปที่ซูมแล้วก็กดถ่ายได้ปกตินะคะตัวนี้ก็จะมีตัวซูมล็อกเข้ามาช่วยด้วยทำให้การถ่ายวัตถุในระยะไกลเนี่ย
อ๋อ อืม
ทำให้ภาพไม่เสีย
เออถ้าซูมไกลๆนี่มันไม่แตกเนาะ
ไม่แตกค่ะคุณลูกค้าลองดูภาพได้เลยคุณลูกค้าลองเอาเครื่องของคุณลูกค้ามาเทียบดูก็ได้นะคะ
โอ้ชัดขึ้นนะ อืมไหนขอซูมดูหน่อยสิ
จ้ะ ได้ค่ะ
วายไม่ไหวครับซูมได้2เท่าโอ้โฮแต่อันนี้มันซูมได้ไกลเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ใช่ตัวนี้ซูมได้ไกลถึง100เท่าเลยค่ะคุณลูกค้า
อืม
แล้วปกติเที่ยวกลางคืนด้วยไหมคะ
ใช่ๆครับช่วงนี้ปาร์ตีบ่อยหน่อย
ดีเลยค่ะตัวเนี้ยยังมี Nightography เข้ามาช่วยในเรื่องการถ่ายภาพตอนกลางคืนด้วยทำให้ภาพเนี่ยมีสีสดใสแล้วก็สว่างมากขึ้นแม้จะอยู่ในที่แสงน้อย
อืม เอ๊ะมือถือมันจะถ่ายกลางคืนได้ชัดจริงเหรอ
หนูขออนุญาตลองให้ดูได้ไหมคะสาธิตให้ดูเลยจะได้เห็นภาพกันตรงนี้เลยคุณลูกค้ากดเข้าไปที่กล้องนะคะแล้วก็ไปที่
อืม ได้ๆๆอ๋อ อืม
ถ่ายภาพกลางคืนแล้วก็กดถ่ายได้ปกติเลยนะคะ
อือฮึ
เดี๋ยวคุณลูกค้าลองเอาเครื่องของคุณลูกค้าลองดูก่อน
โอ้ยไม่ไหวอะครับมืดตึ๊ดเลย
สี
อุ้ยอันนี้
สีต่างกันมากค่ะ
สว่างขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออเจ๋งเนาะ
และที่สำคัญนะคะตัวนี้มาพร้อมกับวิดีโอกันสั่น
อืม อืม
OIS
อ๋อมันยังไงครับเอาไว้ทำอะไรครับเนี่ย
อ่า ตัวนี้มันก็จะช่วยในเรื่องของ กันสั่นได้เป็นอย่างดีเลยในขณะที่ลูกค้าอาจจะแบบชอบถ่ายวิดีโอชอบเดินไปด้วยอย่างเงี้ยตัวนี้ก็กดไปเข้าไปที่กันสั่นก็จะทำให้ภาพเนี่ยนิ่งไม่เสียรายละเอียด
อืม ใช่ อ๋อ กำลังจะไปเที่ยวดอยพอดีเลยก็แสดงว่าวิดีโอน่าจะนิ่งขึ้นนะ
อ่ะดี ดีเลยค่ะ
อืม
แล้ว ปกติเราชอบถ่ายแบบว่าเห็นหน้าตัวเองไหมคะ
ก็ถ่ายวิดีโอมันถ่ายไม่ได้สิเห็นหน้าตัวเองต้องเป็นกล้องหน้าอย่างเงี้ยเหรอ
จริงๆตัว S22 Ultra ทำได้ค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะเข้าไปที่กล้องนะคะเหมือนเดิมค่ะไปที่อื่นๆนะคะแล้วก็เข้าไปที่มุมมองผู้กำกับนะคะ
ยังไงครับเนี่ย อืม อ๋อ
ตัวนี้ค่ะแล้วก็
อ๋อมันจะแบ่งครึ่งอย่างงี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็คุณลูกค้าเนี่ยสามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้เห็นทั้งหน้าตัวเองแล้วก็เห็นวิวใช่
โอ้เจ๋งเนาะเออ
อันเนี้ยดีมากเลย
น่าจะตอบโจทย์อันเนี้ยอืม
ค่ะ
อืมจอมันใหญ่ดีเนาะจริงๆอ่ะ พี่ชอบดู Netflix ด้วย
อ่าค่ะ
เนาะคิดว่าจอตัวเนี้ยมันน่าจะฟินนะเวลาดูหนังใช่ไหม
ใช่ค่ะตัวนี้ให้หน้าจอใหญ่มา
อืม
6.8 นิ้วยังไม่พอหน้าจอยังเป็น
อืม
Dynamic AMOLED 2X นะคะให้สี
อ๋อคือยังไงฮะ
ตัวนี้มันจะให้สีที่สว่างคมชัดแล้วก็สมจริงมาก
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางคืนหรือตอนกลางวันตอนกลางวันก็สู้แสงนะคะความสว่างสูงสุดได้ถึง
อืม อ๋อเหรอ
1,750 นิตเลย
อ๋อคือพี่เดินออกไปดูหนังได้ข้างนอกได้เลย
ได้เลยค่ะ
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
สว่างสู้แสงมาก
อันเดิมนี่ดูไม่ได้เลยนะ <laughs> แล้วก็อีกอันหนึ่งขัดใจมาก
<laughs> ค่ะ
เวลาดู Netflix อยู่อะครับ
ค่ะ
สัญญาณเน็ตมันชอบขาดขาดหายหายๆอะเสียอารมณ์มากเลยตัวนี้สัญญาณเน็ตมันจะเร็วไหมเนี่ย
อ๋อ แต่ว่าที่บ้านมี Wi-Fi อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ตัวนี้ดีเลยค่ะ ตัวนี้ ใหม่
อืม
รองรับสัญญาณ Wi-Fi 6E
6E เลยเหรอฮะเอ
6E ค่ะ
อ
แล้วก็ อัปโหลดดาวน์โหลดเนี่ยคือเร็วมาก ไม่ว่าคุณลูกค้าจะดูวิดีโอ
อืม
4K 8K เนี่ยก็คือ ไหลปื๊ดเลย
โอ้ด้วยดูได้ถึง 8K เลย
ใช่ค่ะ
น่าจะเจ๋งมากเลยเนาะอืม แล้วก็พี่เดินทางบ่อยนะช่วงเนี้ย
จ้ะ
เนาะอยากได้สมาร์ทโฟนหรือว่ามือถือที่มันแบบ ทนไม้ทนมือพี่หน่อยนะแล้วก็เรื่องของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบตเตอรี่นะอยากจะได้แบบใช้งานทั้งวันหน่อย
ค่ะ จริงๆ จริงๆแบตเตอรี่ตัวนี้ให้มาเยอะค่ะคุณลูกค้าให้มาถึง
อืม
5,000 มิลลิแอม
โอ้5,000เลย
รองรับชาร์จไวได้ถึง 45 วัตต์เลยนะคะไม่ว่าจะเดินทางบ่อยเดินทางไกลชาร์จแบตแป๊บเดียวก็คือใช้งานได้ยาวนานตลอดทั้งวันเลยและที่สำคัญตัวเนี้ย
อืม อืม อืม
ยังกันน้ำกันฝน
อืม
ด้วย IP68
อ๋อตัวนี้ฝนตกคือไม่ต้องหลบฝนเลย
ใช่ฝนตกนี่คือลูกค้าไม่ต้องหลบฝนเลย
อ๋อดีเนาะ
แล้ววัสดุก็มีความแข็งแรงทนทานด้วยเพราะว่าวัสดุตัวเครื่องอะค่ะ
ครับ
เป็น Armor Aluminum
เป็นคืออะไรครับเนี่ย Armor Aluminum
ตัวนี้นะคะจะเป็นวัสดุที่ใช้ในอุตสาหกรรมทางการทหาร
โอ้
จ้ะก็คือตอนเนี้ยเหมาะแก่การใช้งานของคุณลูกค้ามากและที่สำคัญเนี่ยทางซัมซุงของเราเอามาใส่ในเจ้าตัวนี้
อืม อ๋อดีเลยเนาะน่าจะแข็งแรงนะ
ก็ใช่ก็จะช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานของคุณลูกค้าเหมาะสำหรับสายลุยอย่างคุณลูกค้า
อืม
แค่นั้นยังไม่พอนะคะกระจกไม่ว่าจะเป็นทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังตัวเนี้ยเป็น
อืม
Gorilla Glass Victus Plus
อ๋อตัวใหม่ล่าสุดเลย
ก็ กันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีค่ะ
อืม
คือคุณลูกค้าเนี่ยใส่ในกระเป๋ากางเกงหรือว่าใส่ในกระเป๋าที่แบบ จะสมบุกสมบันแค่ไหนก็ตัวนี้หมดปัญหาเรื่องรอยขีดข่วน
อืม
ค่ะ
โอเค หน้าจอใหญ่พี่น่าจะพิมพ์ง่ายแล้วแหละอันเดิมพิมพ์ผิดพิมพ์ถูกเยอะมากอืม
<laughs> ใช่จริงๆจริงๆตัวนี้พิมพ์ง่ายค่ะและที่สำคัญมาพร้อมกับปากกา
อือฮึ
S Pen ด้วย
ปากกา S Pen อันไหนคะเนี่ย
ใช่ค่ะปากกา S Pen จะอยู่ตรงนี้ใช่ค่ะถ้าคุณลูกค้าเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าชอบจดงานชอบทำงานนอกสถานที่เพียงแค่
อ๋อ เนี่ยเหรอ อืม
ดึงปากกาออกมาก็คือสามารถจดบันทึกแล้วก็ไปบันทึกที่โน้ตของเราได้เลย
อ๋อ เออดีเนาะ
แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะคะ ตัวนี้ยังสามารถใช้เป็นปุ่มชัตเตอร์ในการกดถ่ายรูปอีกด้วยในกรณีที่คุณลูกค้าไปเที่ยวคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะ
ได้ด้วยเหรอครับ อ๋อคือกด กดได้เลย
กดได้เลยค่ะ คือไปเที่ยวคนเดียวแล้วไม่มีใครถ่ายรูปให้
อ๋อ เออเจ๋งเนาะเออดีดีดี
อา อัน นี้ตอบโจทย์สำหรับสายลุยหรือคนที่ชอบเดินทางคนเดียวบ่อยๆ
อืมจริงๆที่น้องบอกมามันตอบโจทย์พี่หมดเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
มีข้อกังวลนิดหน่อยอะใช้ iPhone มาประมาณ7ปีละ
โห
ไม่แทบไม่เคยใช้ Android เลย
อาค่ะ
มันจะใช้ยากไหมแล้วเรื่องความปลอดภัยเป็นไงบ้างอะเพราะแอปธนาคารต่างๆเอกสาร
อืม
ที่มีความสำคัญนะค่อนข้างเยอะมาก
อืมจริงๆถามว่าใช้งานยากไหมใช้งานไม่ยากเลยค่ะใช้งานง่ายมากเพราะว่าตัวเนี้ยมาพร้อมกับ
อืม
One UI 4.1 ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะแล้วก็จะทำให้คุณลูกค้าเนี่ยใช้งานได้แบบง่ายไม่สับสนเพราะว่าหน้าตาของแอปพลิเคชันเขาเนี่ย
อืม อืม
ง่ายต่อการใช้งาน
อ๋อโอเค
ค่ะ และที่สำคัญนะคะไม่ว่า คุณลูกค้าจะอัปโหลดหรือว่าดาวน์โหลดอะไรเนี่ยเข้าไปที่
อือฮึ
Google Store หรือว่า Play Store เนี่ย
อือฮึ
ก็ ไม่ต้องใส่รหัสผ่าน
อ๋อเพราะ iPhone มันต้องใส่ทุกครั้งอืม
ใช่ๆใช่ไม่ต้องใส่ทุกครั้งค่ะก็คือใส่แค่ครั้งเดียวก็คือจบเลย
อืม
หรือว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยมีโฟลเดอร์หรือมีว่าเป็นไฟล์เอกสารหรืออะไรที่มีความสำคัญเนี่ยก็คือสามารถแยกไปเก็บที่ Secure Folder ได้เลย
อ๋อ Secure Folder นี่มันยังไงครับเนี่ย
ตัวนี้มันจะเป็นโฟลเดอร์ค่ะที่แยกออกมาต่างหากเอาไว้เก็บไฟล์เก็บเอกสารต่างๆที่มีความสำคัญ
อ๋อ เออๆ
ค่ะแค่นั้นยังไม่พอนะคะคุณลูกค้าตัวเนี้ยยังมี Samsung Knox อีกด้วย
อืม มันคือยังไงฮะ
ตัว ตัวนี้มันดียังไงตัวนี้มันเป็นระบบรักษาความปลอดภัยที่ทางกระทรวงกลาโหมของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาใช้ในงานราชการมีความปลอดภัยสูง
โอ้ โอ้งั้นน่าจะอุ่นใจมากขึ้นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศูนย์บริการนะฮะพี่ติดใจนิดนึงศูนย์บริการเมื่อก่อนใช้ตัว S2 ใหม่ๆ
ค่ะ
บริการไม่ดีบริการช้ามากเงี้ยฮะ
อืม
ไม่รู้ตอนนี้ยังเหมือนเดิมหรือเปล่า
ก่อนอื่นต้องกล่าวคำว่าขอโทษแทนศูนย์บริการด้วยนะคะคุณลูกค้าเพราะว่าในตอนนั้นเนี่ยศูนย์บริการอาจจะยังบริการไม่ดีพอแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเขาได้มีการพัฒนามากขึ้นแล้วค่ะและที่สำคัญนะคะเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศเลย
อืม อ๋อเหรอ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเนี่ยอยากจะซ่อมเครื่องก็คือสามารถรอเครื่องซ่อมได้ภายใน1ชั่วโมง
อ๋อชั่วโมงเดียวแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วแค่นั้นยังไม่พอนะคะคุณลูกค้าเนี่ยถ้าซื้อ Galaxy S22 Ultra ตัวนี้ไปเนี่ยตัวนี้ก็จะมี Butler Service ให้
อ๋อเหรอ
มีผู้ช่วยตลอด 24 ชั่วโมงสามารถจองคิวหรือว่าโทรล่วงหน้าได้นัดเวลาล่วงหน้าได้
อ๋อ อ่า
ค่ะ ดูแลตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ
เอ๊ะลังเลยังไงดีจริงๆเมื่อกี้พี่ไปดูตัว iPhone 13มาก็สนใจเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
มีแผนว่าจะซื้อพวกตัวแท็บเล็ตด้วยแล้วก็พวกนาฬิกาอย่างเงี้ยฮะ ของเขามันมีครบหมดเลยเนาะ
อ๋อใช่ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆ Samsung เราก็มีเหมือนกันนะคะคุณลูกค้าก็ไม่ว่าจะเป็นแท็บเล็ตเป็น
เอ้าเหรอ
Galaxy Watch Galaxy Buds หรือว่าเป็นสมาร์ทโฟนจริงๆของเราก็สามารถเชื่อมต่อเข้าด้วยกันได้ทุกอันเลยเพียงแค่ลูกค้าใช้ Samsung Account เดียวกัน
อืมยังไงยังไงฮะเนี่ย
ยกตัวอย่างนะคะในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยอาจจะดูซีรีส์ผ่านตัวแท็บเล็ตอยู่แล้วอยู่ๆเนี่ยมีสายเข้า
อืม
แล้วก็คุณลูกค้าสามารถกดรับสายที่โทรศัพท์ของคุณลูกค้าได้เลยแต่ว่าแล้วพอกลับมาเนี่ยก็คือไม่ต้องไป sync หูฟังอีกรอบหนึ่ง
อ๋อ
ก็คือมัน auto switch เชื่อมต่อให้เราอัตโนมัติ
อ๋อสลับให้เองอัตโนมัติเลย
สลับได้เลยค่ะ
เออเออเออ อืม ดูแล้วก็น่าสนใจดีนะอืม
ค่ะ
ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรไหมฮะเนี่ย
จริงๆโปรโมชันตอนนี้ดีเลยค่ะคุณลูกค้าถ้ามาวันนี้นะคะคุณลูกค้ารุ่นเดิมใช้เป็นตัว S
iPhone 7 Plus 256
เป็น iPhone 7 Plus สามารถนำเครื่องเดิมเนี่ยมาเป็นส่วนลดแลกเครื่องใหม่ไปได้เลย
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
ได้ค่ะ
อืม
เดี๋ยวขออนุญาตดูเครื่องคุณลูกค้านิดนึงได้ไหมคะ
ได้เพราะเมื่อกี้ไปถามที่ร้านตู้เขาให้2,000
อ๋อค่ะตัวนี้ความจุน่าจะ 2 256ได้ค่ะคุณลูกค้าตัวนี้ถ้าเอามา
256 ฮะ
turn เครื่องนี้ก็จะมีส่วนลดให้อยู่ที่7,200 บาท
7,200เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อื
turn ตอนนี้คุ้มนะคะเพราะว่าที่หน้าร้านของเราตอนนี้ยังมี
ม
voucher ให้อีก2,000 บาท
อ๋อเหรอ
ใช่คุณลูกค้าสามารถแลกซื้อเป็นพวกaccessory ในร้าน
อืม
อุปกรณ์ เป็นอะแดปเตอร์ หูฟังหรือว่าจะเป็นตัว กระจกก็ได้ มีเคสด้วยนะคะมีเคสด้วยหูฟังได้ค่ะก็คือตัวเนี้ยแลกเป็นหูฟังตอนนี้จะมีเป็นบัตร2นะคะคุณลูกค้าก็คือบัตร2เนี่ยจริงๆเรามีส่วนลดให้อยู่แล้ว1,500บาทแล้วก็คือใช้
อ๋อหูฟังก็ได้เหรอครับ อืม อืม ครับ
voucher เนี่ยมาเป็นส่วนลดได้อีกก็คือจะลดไปทั้งหมด3,500
โอ้โฮเหลือจ่ายเท่าไรอะ
เหลือจ่ายอยู่ที่490บาทค่ะ
เฮ้ยงั้นเอาสิ <chuckles> ลดเยอะมาก
คุ้ม คุ้มมากค่ะคุณลูกค้าแล้วก็ยังไม่พอนะคะเรายังมีคุณลูกค้ายังสามารถแลกเป็นตัว
อืม
Galaxy Watch 4ได้อีกด้วย
อ๋อ ลดไปเท่าไรเนี่ย
ใช่แลกซื้อ Watch 4ตัวนี้จะมีส่วนลดให้อยู่ที่20%
โอ้โฮทั้งลดทั้งแจกเลยนะ
คุ้มมากค่ะ
อืมันอยากได้สีไหนดีเนี่ยสีไหนกำลังมาแรงครับเนี่ยตอนเนี้ย
จริงๆตอนนี้มาแรงทุกสีค่ะคุณลูกค้าแต่ว่าเครื่องเดิมใช้เป็นสีทองอยู่แล้วล่องเปลี่ยนมาเป็นขาวหรือว่าดำดีไหมคะ
อืม ใช อืมก็ดีนะสีขาวก็น่าจะสวยเนาะ
จริงๆสีขาวสวยค่ะแล้วก็ใส่เคสได้ทุกเคสแล้วก็ใส่แล้วชูสวยเลย
อืม โอเคเพราะว่าน่าจะต้องซื้อเคสด้วยเพราะพี่แบบซุ่มซ่ามทำตกทำแตกบ่อยเดินทางบ่อยอืม
อ๋อได้ค่ะ ก็ คุณลูกค้ามีย้ายข้อมูลด้วยไหมคะ
ใช่ครับเดี๋ยวอันนี้ย้ายข้อมูลฟรีด้วยใช่ไหม
ย้ายข้อมูลฟรีค่ะผ่านแอป
โอเค
Smart Switch
อืมๆ
ก็คือข้อมูลของคุณลูกค้ามาเกือบเต็ม100%เลยแต่ว่าถ้าย้ายจากiPhone
อือฮึ
มาก็ตัวนี้จะไม่ได้ข้อมูลแชทของ LINE นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับอืม
ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวขออนุญาตเสริมนิดนึงคุณลูกค้าเป็นสายลุยชอบเที่ยวอยู่แล้ว
ใช่ครับ
สนใจ Samsung Care Plus ไปด้วยไหมคะ
เอ๊ะมันคืออะไรครับ
ตัวนี้จะเป็นประกันอุบัติเหตุของทาง Samsung ค่ะก็คือคุณลูกค้าเนี่ยสามารถซ่อมเครื่องได้ในราคาตามราคาของตัวเครื่องนี้ได้เลย
อ๋อ อ๋อทำหล่นทำแตกได้หมดเลยเหรอ
ทำหล่นทำแตกรถเหยียบรถทับจมน้ำประกันหมด
โอเคอะงั้นเดี๋ยวเอาตัวนี้แล้วก็ทำไอ้ประกันที่น้องบอกด้วยแล้วกันเนาะโอเคครับ
ได้ค่ะ
อืม